นี่เป็นร่องรอยการกรีดยางพาราภายในแปลงป่าที่กรมป่าไม้ได้ตรวจยึดตามคำสั่งคสช,ช64/57บริเวณบ้านน้ำพุตำบลนด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยจากภาพจะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้ยังมีการกรีดยางพาราอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับแปลงของกลุ่มนายทุนที่มีนายสักและนายแท็กอ้างกรรมสิทธิ์ครอบครองเนื้อที่เกือบ400ไร่ จากการสำรวจของทีมข่าวเราพบว่ามีการกรีดยางพาราและมีผู้เข้ามาอยู่อาศัยเห็นได้จากการหุงหาอาหารมีการเสียบปลั๊กไฟรวมไปถึงเครื่องจักรกลทางการเกษตรทั้งๆที่แปลงเหล่านี้ถูกตรวจยึดและอยู่ระหว่างดำเนินคดีแต่เมื่อเทียบกับแปลงที่ชาวบ้านนำพูอ้างสิทธิครอบครองกลับถูกตำรวจตรวจยึดและตัดทำลายตั้งแต่ปี2562ชาวบ้านจึงตั้งข้อสังเกตว่า เจ้าหน้าที่เลือกหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างชาวบ้านและกลุ่มนายทุนหรือไม่ทางนโยบายเนี่ยดูเหมือนดีแต่ในทางปฏิบัตินี่มันมีการเลือกปฏิบัตินะแล้วก็มีการเป็นลักษณะกันแกล้งชาวบ้านบางคนบางรายนะครับอย่างเช่นตาบองเนี่ยที่เนี่ยนะบ้านน้ำพูตาบองเนี่ยรู้สึกแกมีที่ไม่ถึง20ไล่เขาลงมาตรวจเนี่ยนะในปี62สอปลายปี62เนี่ย ทางกรมนอเนี่ยนะครับนี่นี่ป่าไม้เป็นคนพูดให้ฟังนะว่าผมถูกสั่งให้ทํากรมนอเนี่ยสั่งให้ทําก็คือไปตัดเขาเลย<ม>ไปตัดต้นยางเขาแล้วก็เผาต้นยางเขาเนี่ยต้นยางแบบนี้ครับเนี่ยนะมาตรการทวงคืนผืนป่าบ้านน้ำผูเนื้อที่3,017ไร่คดีนี้มีทางชาวบ้านและนายทุนถูกแจ้งความดำเนินคดี30คน จำนวนนี้พนักง,งานอายการสั่งไม่ฟ้องเจคนแต่ชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปทำกินได้เพราะยังไม่มีหนังสือรับรองสิทธิ์ให้กลับเข้าไปทำกินส่วนแปลงที่อยู่ระหว่างการพิจารณาก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบสิทธิ์โดยเร็วทีนี้ศาลสั่งไม่ฟ้องแล้วเราสามารถเข้าทำกินในที่ดินแปลงนี้ได้แล้วใช่ไหมคะก็ยังครับยังไม่มีเอกสารให้เราเข้าพื้นที่ทำกินครับ ก็คือต้องรอเอกสารจากทางอายการหรือว่ากรมป่าไม้ว่าสามารถทากินงแปลงนี้ได้ถึงจะเข้ามาทําประโยชน์ได้ครับผมก็นหน้านี้ที่เขากังวลบ่สามารเข่ากีดได้เป็นยังไงนะค่ะมีไร่ดบ้บ่ก็ถ้ารับจ้างมือละสามร้อยครับสามสี่ร้อยครับรับจ้างมืสามีร้อยครับผมตะกี้กีดยางได้มือเท่าไหร่ก็เที่ยวหนึ่งก็เก็บหกเจ็ดพันอยู่ครับเพราะว่าทีก็ไปได้ไร่ เกือบสิปีจากมาตรการทวงคืนผืนป่าของคสชเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปตัดแพ้วถางและทำลายบางแปลงที่ตรวจยึดขณะเดียวกันก็มีการจาารัดสรรงบประมาณปลูกป่าเกือบ600ไร่ทั้งที่คดีนี้ยังไม่สิ้นสุดและยังอยู่ระหว่างการพิจารณาสิทธิการครอบครองขณะที่บางแปลงละเว้นการบังคับใช้กฎหมายนี่จึงเป็นที่มาของการเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ รวมไปถึงเอาผิดกับผู้บุกรุกรอบใหม่มยุรีคารบาลไทย PBS รายงาน